สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ เอาใจสายหวานครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ เอาใจสายหวานครับผมนะครับ ร้านขนมหวานทิพวรรณขนมไทยนะครับผมตลาดไทครับผมนะครับผมนะครับ นี่ครับช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าขนมหวานที่ใหญ่และเยอะที่สุดวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นขนมนะครับ มีกะหรี่ปั๊บนะครับ มีนะครับผมนะครับโดนัทครับผมนะครับกะหรี่ปั๊บ โดนัทนะครับผมลูกเต๋านะครับผมถั่วทอดครับผมนะครับ หรือจะเป็นขนมนะครับนี่ครับผมไส้ครีมนะครับผมไส้ครีมไส้นมไส้เนยครับผมนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นขายเป็นกระปุกนะครับ เป็นนี่พร้อมบรรจุนะครับ เรียบร้อยนะครับ บรรจุกล่องบรรจุกระปุกเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะไปเก็บไปรับประทานได้เลยครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ ร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับพามาดูพามาชมนะครับนี่ครับผมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าขนมหวานครับผมนะเอาใจใส่หวานครับผมนะครับ อันนี้จะเป็นไส้สับปะรดนะครับผมขนมปังไส้สับปะรดนี่อร่อยมากครับ น้องแอดอ้วนมาลีสตอรี่ชอบมากครับชอบรับประทานมากไส้นี้นะครับลูกหลานก็ชอบครับ ก็จะเป็นไส้ครีมครับผมนะไส้ครีมสีขาวครับผมนะ หรือจะเป็นไส้ครีมสีเขียว น่ารับประทานมากครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับ หรือจะเป็นทองม้วนครับผมนะครับหรือว่าจะเป็นนี่ครับผมนะครับ โกโก้ครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับขนมนะครับหรือว่าจะเป็นขนมปีโป้ขนมนะครับนี่ครับผม ขนมทอดขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผมนะครับข้าวแตนครับผมนะครับข้าวแตนหรือว่าจะเป็นกายศาสตร์นะครับผม หรือว่าจะเป็นเค้กโบราณครับผมนะครับ มีเยอะแยะมากมายครับผมดูครับนี่อันนี้เตรียมจะส่งนะครับผมนะครับออเดอร์ครับผมจะตามออเดอร์นะครับกายศาสตร์ นะครับ ร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับผม รับจัดขนมนะครับผมรับจัดขนม ขันหมากนะครับ และขนมบวงสรวงงานมงคลต่างๆนะครับจำหน่ายขนมหวานอยุธยาทองหยิบทองหยอดฝอยทอง เม็ดขนุนเผือกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ บริหารร้านโดยป้าคองนะครับ คุณต้อมนะครับ คุณนมนะครับ ผมขอเชิญได้ที่ร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับพามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าขนมหวานนะครับ ผมเอาใจสายหวานนะครับผมนะครับเนี่ย ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนครับผมนะครับสวยสดงดงามครับผมนะครับ มีเยอะแยะมากมายครับ ผมหลากหลายราคาหลากหลายสินค้าให้เลือกนะครับผมนะครับ อันนี้ถุงเท่าไหร่ลูกสาวเนี่ยครับผม 180เม็ดขนุนนะครับ180 บาท1 กิโลเหรอลูก อ๋อ1 กิโล180 บาท อันนี้เป็นทองหยิบครับผมนะครับเท่าไหร่ลูก อ๋อ160 180เม็ดขนุน108นะครับทองหยิบก็106แล้วทองหยอดอ่ะลูกสาว ทองหยอดร้อยเดียว ร้อยเดียวเลยครับว้าว ร้อยเดียวครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ FC นะครับผมนะครับ ร้อยเดียวครับผมนะครับขอเชิญได้ที่ร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับ จำหน่ายงานขนมมงคลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมรับจัดขนมขันหมากขนมบวงสรวงงานมงคลต่างๆครับผมนะครับจำหน่ายขนมหวานอยุธยาทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนนะครับเผือกมะพร้าวน้ำหอมครับผม ขอเชิญได้ที่ร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับผมนะครับ ทั้งปลีกทั้งส่งนะครับผมนะครับ มีมากมายหลากหลายไซส์หลากหลายเกรดให้เลือกครับผมนะครับนี่ครับ หรือว่าจะเป็นฝอยทองครับผมนะครับนี่ครับฝอยทองครับผมนะครับ สวยๆน่ารับประทานมากครับผมนะครับ มีครบนะครับ ขนมหม้อแกงครับผมนะครับนี่ครับผม ขนมหม้อแกงนะครับขนมถ้วยฟูนะครับผมนะครับนี่ครับ ขนมหม้อแกงขนมถ้วยฟูครับผมเยอะแยะมากมายครับผม หรือว่าจะเป็นขนมชั้นนะครับผมนะครับ รับจัดงาน มงคลต่างๆครับผมขนมขันหมากว้าวนี่ครับสวยมากเลยครับผมนะครับ150 บาทครับผมนะครับนี่ครับ ขอเชิญได้ที่ร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมนะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนี่เป็นขนมถ้วยฟูครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับผมที่ร้านทิพวรรณขนมไทยตลาดไทยนะครับผมนะครับนี่ครับขนมต้มแดงต้มขาวครับผมนะครับ นี่ครับผมขนมไหว้ขนมบวงสรวงนะครับไหว้พระพิฆเนศครับผมนะครับ องค์ท่านท้าวพระพิฆเนศวรเทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับผมนะครับนี่ครับ นี่เป็นขนมชั้นนะครับหลากหลายสีสันนะครับน่ารับประทานมากครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมทีมงานน้องๆร้านทิพวรรณขนมไทยยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมนะครับบรรยากาศ ตลาดค้าขนมหวานนะครับผมนะครับร้านทิพวรรณขนมไทยครับผมนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับผมจำหน่ายขนม หวานนะครับ รับจัดขนม งานมงคลต่างๆนะครับรับจัดขนมทำขันหมากบวงสรวงพิธีมงคลต่างๆครับผมนะครับ อันนี้เป็นพุทราเชื่อมครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับนี่เป็นข้าวแตนนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับผมช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับพามาดูพามาชมนะครับเอาใจสายหวานครับผมนะครับนี่ครับผม ก็จะเป็นขนมนี่ครับผมขนมเปี๊ยะเล็กเปี๊ยะใหญ่นะครับมีครบนะครับผมนะครับนี่ครับ ใหญ่มากครับผมนะครับขนมเปี๊ยะนี้นะครับผมเนาะ นี่จะเป็นขนมงานแต่งครับผมนี่ครับ ขนมขันหมากขนมงานแต่งครับผม นี่จะเป็นขนมไหว้พระจันทร์นะครับผมเยอะแยะมากมายครับผมครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ